อันนี้คือผู้บริหารโจ๊กเกอร์มิวสิกนะครับ คือกะจะมาตี
ยุ้งข้าวบ้านสิงห์
เอานะครับบ้านสิงห์เราคือบ้านอะไร
บ้านสวน เอาแบบส่วนตัวเลยแบบว่าไม่ได้ถ่าย record เลยสเปคไหม
แล้วนี่ถ่ายอะไรต่อ
Breakdown เป็นไงบ้างพี่
Breakdown 3 โมง
ทันไหมครับ
เลยแล้วเลยแล้ว
ตู้
อ่ะต่อไปครับ
โอ้ย
ถ่ายล้านวิว พี่ต้อยดูมันทำดิ
ไอ้เหี้ยนี่อำหรือเอาเรื่องจริงเนี่ย น้อง
เดี๋ยวเราจะตามไปดูพระเอก MV ของเรานะฮะเขาบอกว่าคนนี้นี่เป็นพระเอกพันล้าน วันนี้มาเดบิวต์เรื่องแรกสวัสดีครับพี่เท่ครับ
ครับยังไงเนี่ยสรุปธุรกิจการบินเราอะ
โอ้ยพวกเครื่องบินนี่เหรอ
ขายว่าวขายว่าว
พี่สวัสดีครับอันนี้เลตตานี้เหรอ
ตามนี้เหมือนเลยไหม
เหรอเหมือนเลยพี่
เหมือนเอ็นวิทเลย
สมบัติมีเท่านี้
แต่เดี๋ยวคุณก็ต้องไปเล่นกับสาว
ใช่ก็ซ้อมเป็นเสี่ย
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวต้องถือซิก้าถ่ายด้วย
ใช่
เมื่อวานเห็นถือซิก้าทั้งวันเลย
ซ้อมไง
อ๋อต้องซ้อมเหรอทั้งคืนเลยไหมถือทั้งคืนเลย
คือทั้งคืนเนี่ยตื่นมานิ้วนี้เลย
เสี่ยเขาสั่งกาแฟมาเราต้องไปเสิร์ฟพระเอกดังก็ต้องเงี้ยนะเราต้องดูแล take care เขาทุกอย่างได้แล้ว พี่ไปปลูกตอนไหนอะหนวดอะ
นั่งนานแก่แล้วอีแก่แล้วอี
มันขึ้นเองเหรอ
มันขึ้นเอง
อะไรไปได้อันนี้ไม่ใช่สมบัติเมทานีนะนี่เป็นอะไรเนี่ย
ก็พระบิดานะ
อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศวันนี้เหรอฮะริมทะเลอ่ะจะให้พูดไงอ่ะเย็นชื่นใจอย่างเงี้ยเหรอหรือไงก็วันนี้ต้องกราบขอบคุณในห้าง อันนี้คือผู้บริหารโจ๊กเกอร์มิวสิกนะครับขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารละคือกะจะมาตี
ยุ้งข้าวบ้านสิงห์
เอานะครับบ้านสิงห์เราคือบ้านอะไร
บ้านสวน
มีของฝากบ้านสวนของเขายุ้งข้าวเราคือ
อะไรดี
อุ้ยตายแล้ว เป็นถึงผู้บริหารนะฮะโสดแฟนทิ้งผู้
ยัง
จริงโคตรเหงา
ยัง
ตุยแย่แล้ว
ยัง ไม่หลง
โอ้เสียแหมพูดดีๆก็ได้
เป็นไงเสี่ยเจอนางเอกวันนี้
ก็เป็นในสต็อกที่เอามา3 คนเลย
คุณตู้อะทำงานดีมากเลยวันนี้
เขามีกำลังใจไง
ไม่ไอสัตว์คลิปมึงทั้งพุทธจะเป็นมึงคนเดียวเลยไหมไอ้เหี้ยกูเห็นมึงถ่ายหลายรอบเลยอยากดังไง
เขามาถ่าย
เป็นเสี่ยมึงเป็นพระเอก MV แล้วพอแล้วมึงดังแล้วเออให้คนอื่นก็ดังบ้าง
พี่ โดนทีมงานด่าซะแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยเพลงใหม่ของบอลน่ะพี่กะว่าจะเอาแบบเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับอะไรแล้วพอดีทำไมต้องนางแบบ3 คนเลยเพราะ
คือจะบอกว่าพอเพลงนี้เสร็จปั๊บนึกถึงอาร์มี่เลยอันนี้เรื่องจริงติดต่อเขาตั้งแต่เขาว่าเขายังไม่เกิดเรื่องนะเอาถามดูว่าจริงเปล่า
ตั้งแต่เขามารายการเรานั่นคุยกันยัง
ยังนั่นแหละฮะก็คือแบบเขาก็มี FC ด้วย
เอาแบบส่วนตัวเลยแบบว่าไม่ได้ถ่าย record เลยสเปคไหม
แล้วนี่ถ่ายอะไรต่อ
ไม่ตอบนี่ในห้างนะ
ดีแล้วอยู่นอกห้างร้อนชิบหาย มากี่โมงมากี่โมงเนี่ยสรุปมาไหมเนี่ยก็เสร็จเย็นแล้วคุณก็ตีมาหน่อยดิไม่ถึงชั่วโมงเอง
มาไหมคะ เร็วค่ะตั๊ก
โอเคจ้าโอเค
มีมือนะมือนั่น นี่ดีดีดีสวยเลย
ดีดีร้อนดี
ดีดีร้อนเลยตอนนี้ร้อนเลยโอ้โหร้อนเลย
จะบอกกันว่าที่เรียกมาไม่ใช่มาเพื่อว่าเฮ้ยเราต้องการหรือเปล่าคือจะบอกว่าน้องตรงกับคอนเซปต์เพลงมากโสดแฟนทิ้งผมบอกเลยเดี๋ยวคอมเมนต์มีมาแน่ทำมาสนองตัณหาตัวเองหรือเปล่าครับพี่ร้ายกาจนั่งนะหรือว่าพี่ตั๊กสั่งพี่ตั๊ก บริบูรณ์เป็นคนบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนี้ผมเนี่ยแทบไม่ได้อะไรเลยนะจะบอกให้ผมก็แค่มาทำ MV มาล้อมาอะไรแค่นั้นเองทั้งหมดทั้งมวลเป็นความคิดพี่ต้อยกับคุณตั๊ก บริบูรณ์นี่
น้องเหนื่อยไหม
ค่ะพี่ต้อย
เดี๋ยวพี่สั่งส้มตำ
คือผมเนี่ยถามว่าหายใจเข้าพุทธ หายใจออกโท
แต่ตอนก่อนเมื่อกี้มันไม่ได้มีอยู่ในไมค์นี่นะ ดึงหัวมาจุ๊บเลย
มันผิดตรงไหนอะผมไม่ได้ ถ้าผมไม่บีบนมเขาก็ว่าไปอย่าง อันดับแรกที่เราติดต่อไปคือคนแรกคืออาร์มี่และอาร์มี่ก็บอกพี่ในกลุ่มอาร์มี่ก็คือยูมิโกะแล้วก็มีน้องสปอย นะครับผมแล้วผมก็สเปซ โสดแฟนทิ้งต้องแซบแค่ไหนต้อนรับคนใหม่เข้ามาเขาเป็นผู้หญิงที่แซบคือชุดนี้แซบจริงๆ
แล้วโสดไหม
โสดค่ะโสดแฟนทิ้งโสดยกทีมโสดยกทีมค่ะ
วันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ 17 คุณได้ชมพร้อมกันทั่วประเทศ ในช่อง Joker Family แล้วเดี๋ยวเจอกับเขาในก็มาดิครับ
เย้
โสดแฟนทิ้งพูดจริงโคตรเหงาตุยแย่แล้วเราเศร้าใจโสดแฟนทิ้งต้องแซ่บแค่ไหนต้อนรับคนใหม่เข้ามา
วันนี้โฟล์ไหมพี่
โฟล์ครับเราต้องทำให้ทันเบรก
เบรกดาวเป็นไงบ้างพี่
เบรกดาว3 โมง
ทันไหมครับ
เลยแล้วเลยแล้ว สนุกขึ้นสนุกขึ้น
มันคือความจริงเท็จมันคือเรื่องจริง ฝันนี้ที่เป็นจริงเท็จ
ไม่มีในชีวิตจริง5 4 3 2 action
ไอ้เหี้ยแต่วางอยู่นี่
โอเคครับ3 2 and action cut ก่อน cut ก่อนกิน ดู อ่ะต่อไปครับ โอ้ย เกลียดตรงมีเสียงโลโก้ชิงๆมาเนี่ย
ไอ้ตู้
หลายล้านวิว
แล้วมึงไม่เอาเพลงเอาอะไรอย่างเพลงอ่ะ
ไอ้ตู้
มันหลายล้านวิวก็เลย
พี่ต้อยดูมันทำดิ
ราชา
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่อำหรือเอาเรื่องจริงเนี่ย
น้อง
โสดแฟนทิ้งพูดจริงโคตรเหงาตุยแย่แล้วเราเศร้าใจโสดแฟนทิ้งต้องแซ่บแค่ไหนต้อนรับคนใหม่เข้า มา
ไอ้เชิดไอ้แมน
ครับหลวงพี่
ได้ข่าวว่า โคกอีเลิงเนี่ย
พร้อมเลยไป
อยู่คนเดียวเต็ม
ไหวไหมครับพี่เมื่อกี้
โอ้สบายมาก
นี่เมื่อกี้เทคแรกนะ
มีอีกเหรอ
มีเหรอ
สู้
ว่างต้องมีสักวันเจอคนของใจอยู่ยังไงความเศร้าถึงจะหายต้องมีคนข้างกายจะได้คลายทุกข์ไป อยู่อาโลนอย่างนี้ก็มีไว้
ดี โอ้โหยโอ้ย
โอเคโอเคดีครับ
ฉากลิสเป็นไงพี่
อะไรนะ
ฉากลิส
ฉากที่ยูมิโกะ lead ผมลุกเลยฮะ เป็นการ lead กีตาร์ผมบอกเลยว่าปลุกเร้าคนเต้นดินะฮะเมื่อกี้ตอน lead ตอนคุณ lead อยู่คุณนึกถึงอะไรฮะ
คือตัวอยู่ตรงนี้ใจไปอยู่บนเตียงแล้ว
ทีนี้นะฮะอามี่ไปแล้วยูมิโกะไปแล้วดูน้องสปอยครับเอาเลยเข้าเลย ค่อยๆเพิ่มเลเวลอันนี้แนวฮา อันนี้ออกแนวฮา อันนี้ดีอันนี้เขาหลากหลาย
โอเค
ดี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 ไม่ซ้ำกันก็คือ3คนรวมกันแล้วแบบ ฮะอันนี้คือกีตาร์ที่3คนได้ lead ของคุณตู้ เอาแล้ว
แล้ว
อันนี้ถามแบบลูกผู้ชายคืนนี้มึงเอากีตาร์ตั้งแล้วว่าวป่ะ
ไม่ว่าว
เอา3คนถามจากใจ3คนชอบคนไหนอามี่ยูมิโกะสปอย
คุณพี่อามี่
ชอบคุณอามี่เพราะอะไรเพราะอะไร
เขามีความบึ้มบามที่และทรงเสน่ห์
โสดแฟนทิ้งพูดจริงโคตรเหงาตุยแย่แล้วเราเศร้าใจโสดแฟนทิ้งต้องแซ่บแค่ไหนต้อนรับคนใหม่เข้า มา
ปิดจ็อบครับขอนมเย็นหนึ่ง ต้อยอยากกินนมครับ
ผมสีเขียว
พอแล้วไอ้เหี้ยเก็บกล้องได้แล้วไป เบื้องลงเบื้องหลังเก็บให้หมดไอ้สัส
โสดแฟนทิ้งพูดจริงโคตรเหงาตุยแย่แล้วเราเศร้าใจโสดแฟนทิ้งต้องแซ่บแค่ไหนต้อนรับคนใหม่เข้า มา